สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ขู่สู่คนนะครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับมื้อนี้ก็ได้หมึกได้แม่เด้อแก้ตัวใหม่ได้อมื้อนี้
ตำปลาหมึก
เออตำตำปลาหมึก
ใส่สะตอ
ทาโกะพี่น้อง
บ่
อ่าใส่สตอเนาะ
แม่น
อุ้ยพี่น้องเด้อมื้อนี้แก้ตัวใหม่พี่น้องมันมื้อก่อนมันเหนียวมื้อนี้มันสิบ่เหนียวเติมแล้วแม่
บ่เหนียวมื้อนี้
มื้อนี้บ่เหนียวพี่น้องอ่าหมึกทาโกะนุ่ม <laughs> ไปได้ได้ไปได้โอ้สตอคือเม็ดใหญ่เลยแม่โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง
กินตำสะตอตอน
โอ้ย
บ่ายบ่าย
อืมไปพี่น้องโอ้ยสตอเม็ดบักใหญ่หนึ่งหนวดหมึกอะหนวดใหญ่ๆได้สิยำได้เข้าบ่เลยแม่พุ่นน่ะพุ่นน่ะหมึกหมึกทาโกะเด้อพี่น้องเด้อเอาเอามื้อนี้ลองตำเบิ่งมามามาแซ่บๆนำกันพี่น้องมามามามีผักกรอบๆมานี่เอาแม่แม่กินเลยแม่จัดเลยเจ้า
มามาพี่น้อง
อืมน้ำไหลอยู่เลย
กินตำสะตอมื้อนี้
นะน้ำไหลบ่ล่ะ
ใส่หยังแหน่ ใส่หยังแหน่
ใส่สตอนั่นล่ะ <laughs> บักกะถินใหญ่จะว่าล่ะ
<laughs> ใส่ในบักกะถินใหญ่ดิ
เออมามาพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันเด้อเด้อ
ขนมกินกับเนาะ
อืมกินกับปุ่นนั่นล่ะ
ตอนบ่ายๆเพราะว่าอากาศมื้อนี้ครึ้มๆเด้พี่น้อง
เอออากาศครึ้มพี่น้องฝนสิตกฝนตกฝนตกแล้วว่าหั่นนะมันก็เพิ่งหยุดเนาะ
ฝนสิตกเลยล่ะ อืม
เอาแม่กินก่อนได้ไหมเด้อ
มาพี่น้องกินนำกันพี่น้อง
ซาหลายก็สดก่อนได้เจ้า
เออ เอาเลย เอาเลย เอาเล
อืม
ยตำสะตอ
น้ำปลาร้าคนพี่น้องเอ้ย
ตำ ตำหมึก
อืมแซ่บของแท้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เป็นจังได
สุดยอดคือใบอ่อน
เออกินได้บ่ล่ะแม่ตัวนี้อย่ากินตอนใหญ่เด้อ
โอ้ย เผ็ด
เผ็ดอยู่บ่
เผ็ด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 
หน่อยกินได้บ่ยาย
สู้สู้สู้
อืม
จั่งใดก็ใส่มือเด้พี่น้อง
อืมแบบนี้เลย
มื้อนี้ มื้อนี้ใส่มือมื้อนี้ ยุบตอนใหญ่ๆเบิ่งก็ได้
กรอบเลย
กรอบบ่นี่ โอ้ยมาค่ะ
อืมไม่ได้กินโดนละตำ
กินได้มันก็ชิ้นใหญ่ก่อนพี่น้อง
แล้วตอนรอบมันได้มันว่าใหญ่แห้งมันเนาะเนาะเม็ดเป็นไงเนี่ยหน่อย
อืม
ซ่อนเม็ดสตอ
แซ่บอีหลีพี่น้อง
อืมอืมยุบเลยแม่
อืม
ปกติมันต้อง ลวกบ่ละบ่โดน มันนุ่ม
มามา
ถ้าลวกโดนมันสิ หยาบพี่น้องแม่นความเพิ่นว่าอีเด้ เห็นพี่น้องเพิ่นบอกอยู่
อืมมันแซ่บด้วย ว่ามันสิบ่แซ่บปานนี้
แซ่บเด้ อืม
ให้ก็สิไงเขาว่า เป็นยา
นั่นว่ะ ใหญ่ใหญ่ยังใหญ่
เป็นยา ยาหยัง ยาต้านมะเร็งเพิ่นว่า
หึบอกไปละ
เอ้ยเขาก็สิหมดกินได้ดีจ้ะ มันเป็นต้านมะเร็งเลย
อืม ยำเนาะ
เป็นหยัง
ยำยังมันวะ น้ำก็หนวดดีวะหนวด
อืม ถ้ากินกับขนมจีน
อืม ได้ยำเมื่อไหร่ปะ
ได้ อากาศครึมๆพี่น้องเป็นสะเลือสะเริ่มจังหวะอยู่
ยังนอนมัน
จ้าบ่ชีปานใด
ยังนอนมันได้หรอ น่ะฝนมาแล้วพี่น้อง
ก็บ่อยากนอนดอกแต่ว่ามัน มันคือสิอยากนอนจังซี่นะ มันเป็นครึมๆคือคืออากาศนะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องมันเย็นชุ่มฉ่ำดี มันบ่ร้อน
กรอบนะ
กินตอนใหญ่ๆ ตอนใหญ่
หนวด จะกันเหนียวอยู่ไหนหนึ่งเนาะเหนียวอยู่ไหนหนึ่ง
อืม
มันลวกโดนบ่มันจะมาลวกบ่โดนบ่
เนาะ
ต้องเอามาตำพี่น้องหมึกทาโกะ แบบมือนั่นแหละพี่น้องแบบมือกินนั่นแหละ ตัวใหญ่ฮะ ตัวรอบนี้ลองมาตำเบิ่งพี่น้อง
บ่หลาบ
<laughs> เวลาเพิ่นว่า
บ่มีการหลาบ
อืม ลองลอง
เพราะว่า
ลองทุกอย่าง
มื้อนั้น
มันเหนียว
มันเหนียว
มีสองตัวเนาะ
อืม
อีกตัวนึงนั่นอ่อนๆพี่น้อง ยำพลอยแต่ว่าพอมากินเล่นครับก็ยังกินดีอยู่เนาะ
อืม
โอ้ ก็กินนี่พี่น้องเบิ่ง มันมันหยาบๆแต่ตอนยอมรับว่าหยาบอีตัวนึงอ่ะ ปลาหมึกเขา อืม
หยาบอีหลีพี่น้องแก้โต เมื่อนำไปนำมาว่ามันนำยางลบ
แล้วมันหยาบยังเกาะ
ว่าเป็นยำยางลบ
<laughs> ยากกันได้ น่าจะแน่บอกไปจบ
อีหลีตัว
อืม
มันก็แม่นผักกับ
อืม
อืม
มันไม่ไหว อืม อ๋อ
ไปไป
นี่ใส่ตอนนี้ไงพ่อน้องใหญ่ อืม
เอาอีกก่อน
ใหญ่กินไม่ค่อยได้ปานใด มันหยาบ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเมนูแล้วแม่
กะ กะกินอันนั้นอยู่
ใหญ่เนาะ
ก็พอได้อยู่
อืม เมื่อก่อนมันยางลบเพิ่นว่า
<laughs> สุดยอดคือใบอ่อน
อืมเผ็ดบ่เนี่ย
เผ็ด
แต่ต่อเนี่ย ลองเรื่อง อืม ต่อเม็ดใหญ่ๆพี่น้อง
อืม
มันซ่อนต่อ เม็ดใหญ่
ห่อ เอาข้าวปุ้นห่อห่อปลาหมึกเนาะ โอ้ บ่ลูกหลายเว้ย อิ่มเลย เหงื่อแตกออกบัดนี้พี่น้อง ลมบ่พัด อากาศครึ้มๆ อืมอืม
อืมนี่หมกแตง
ครับน้ำ อืมพี่น้อง แต่ว่า ปลาหมึก เหนียวจังหน่อย เหนียวแห้ง ปลาหมึกแบบจะเอามาให้เถอะ
เนาะ
ที่ใหญ่
อืม หยาบ
มันถึงต้มยำ ต้มยำ
เอาไปเปื่อยเห็นบ่
อืม กินไปแล้วเต็มที่ไปเลย
อืม
อืม แต่ว่าเครื่องมันแซ่บ
อืม
ตำส้ม
ฝนมาแล้วเว้ย
อากาศครึ้มๆพี่น้อง <coughs> ตำส้มอากาศครึ้มๆพี่น้อง
ตำสมยังเนี่ย
ว่าส้มแน่หวานแน่
ยากกันนะ
ตำยังเหรอเปิดยัง
ตำมะหมึก
บ่
ตำสตอ ตำหมึกสตอ
ว่าช่วงส้มนะ
ตำหมึกทาทาโกะสตอพี่น้อง ตำสตอ หมึกทาโกะอืม ได้กันได้ ถ้าเอินหลงอ่ะ อืมอร่อยนะ อร่อย อิ่ม อิ่มมาจบ
นี่ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
งำอ่ะ
งามบ่
ท้องห่องแล้ว อ่ะครับ คลิปนี้นะครับเอาซ้ำหนึ่งก่อนพี่น้องเนาะก็ได้ตำสตอ อ่าหมึกทาโกะพี่น้องโอ้แซ่บของแท้นะพี่น้องเด้อเอามาลองเบิ่งรอบนี้รอบแก้ตัวนะพี่น้อง ก็เอามาอีกสั่งมาอีกพี่น้อง <laughs> เอาลองเบิ่งอีกแต่ว่าก็ก็ยังเหนียวอยู่นะครับตัวนี้ เอาลองเบิ่ง ก็จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแต่ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ
แซ่บขนาดพี่น้อง
อ่ จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกๆคนนะครับเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับฝากนำแล้วกันนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะจะได้ก็ฝากทาง YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจอ่า ฝากแชร์นะพี่น้องเด้อเอาก็คลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ